วันนี้วันที่ 11 เมษายน เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องฐิสาวริฏฐิสา เราชาวด้อม มาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับน้องฐิสาวริฏฐิสา ขอให้น้องสุขภาพแข็งแรงมีผลงานละครออกมาให้เราได้ชมกันบ่อยๆนะคะ เรามาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับน้องฐิสากันเลยค่ะ
อมเพียงนะอมเพียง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 
มันเลิศ ที่สุดต้องมามันต้องมา
สาธุแล้ว
สาธุ เดี๋ยวก่อน
<laughs> ความสุขมากๆนะครับสอ
บอกเลย
ปีนี้มันแน่
ต้องมา โอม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 ต้องมาโอมต้องมี โอมต้องปังโอมมาแน่ๆ
เออ